ปริญญาโทมีเขารุ่นน้องอยู่
ครับ
มันบอกไปขับรถซิ่งบนเขากันก็คือว่าเขาไปหัด drift บนภูเขาคือมืดกระทั่งว่าสมมติเราปิดไฟหน้าเนี่ยเหมือนหลับตาเลยนะ
ครับ อ๋อเหรอ
คืออยู่ในรถเนี่ยปิดไฟหน้าปุ๊บเฮ้ยมองไม่เห็นเลยพอวิ่งขึ้นไปโค้งแรกเขา
อ๋อ
drift
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกมันคือโค้ง
ครับ
เห็นมัน drift เราก็ drift ตาม
อ๋อ
แล้วก็ตรงมา drift drift ตามอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นผมหลุดกันไป
ครับ
top สี่แล้ว
top สี่
กรรมการเขาก็ประกาศเออเว้ยเฮ้ยต่างชาติคนแรกเลยเว้ยเฮ้ยตั้งแต่มีมายังไม่เคยมีใครมาแข่งเข้ารอบนี่อะไรเงี้ยเสร็จผมน่ะชนะอีก
<laughs> ครับ ชนะอีก
แล้วไปชิงชนะเลิศก็วันนั้นก็ได้ที่สองมา
และที่สองมาก็คือเป็นคนไทยคนแรกเป็นต่างชาติคนแรกด้วยที่ขึ้น
ครับ ครับ
โอ้โห สุดยอดแล้วพี่
ขึ้นโพเดียมก็รู้สึกดีใจที่เอาธงชาติไทยไปได้
เราต้องได้ไปสะบัดที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ
บกสะบัดใช่ ภายในเน้นความเบาครับผมคันนี้ไม่ใส่เลยเลย
ในความเบา <laughs> บอกให้ใส่ด้วย
<laughs>
ครับพี่เนี่ยขอชมสกายไลน์หน่อยครับพี่
ได้เลยครับยินดีมากๆครับ
ครับผม คันนี้ประวัติมาเป็นยังไงครับ
คันนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นรถสมัยก่อนเขามีการจดประกอบได้ใช่ไหมฮะก็คือคันนี้เป็นรถที่ผมใช้
ครับ
drift ครั้งแรกเลยบนภูเขา
คันนี้ครั้งแรกเลย
คันนี้เลยรถรถครูผมเลยนะฮะ
รถคูเลยครับพี่
ใช่แล้วเราก็ยกมาก็จริงก็ใช้การแข่งอยู่เมื่อตอนเอ่อตอนอยู่ทีมกระทิงแดงก็ใช้คันนี้แข่งอยู่เหมือนกัน
อ๋อจำได้จำได้
นะครับใช่ใช่แต่ทีนี้ตอนเนี้ยเราก็ปลดระวาง
คนระวังครับพี่
ปลดระวางคือเครื่องเครื่องก็ยังเป็น อาร์ บี ยี่สิบหกอยู่อะไรเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับแต่ก็คือช่วงลงช่วงล่างพร้อม
ครับ
drift ได้ปกติ
ความได้ปกติ
แต่เราทำให้มันสวยงาม
อันนี้ชุดโป่งนี้เป็นของ
ชุดโปร่งนี่ของคุณมิโอระก็คือว่า Rocket Bunny
Rocket Money พันแดม
อ่าแผ่นแดมของแท้เลยนะครับนะฮะใช่ครับ
พันแดมพันแดมของแท้เลยใช่ผม โอ้สวยงามมากครับพี่แล้วส่วนของล้อเนี่ยครับพี่
ใช่ของล้อนี่ก็เป็นล้อเอ็นไก
เอ็นไก
นะครับล้อเอ็นไกแล้วเบรกก็จะเป็นอ่าเบรก Nexter
ครับผม
ตอนนี้ก็เป็นผมเป็นพรีเซนเตอร์หลักของ Nexter ด้วยนะครับ
อ่าใช่พี่บอลเป็นเป็นพรีเซนเตอร์หลัก
ใช่คือเบรกตัวเนี้ยอันเนี้ยคือมีสี่ pot
ครับ
นะครับเป็นสี่ pot สอง pot เนี่ยเป็นเบรกมือสอง
ครับ
pot เป็นเบรกเท้า
สองบอร์ดอ๋อเป็นเบรกเท้า
อ่าใช่แยกแยกห้องกันเลยใช่ครับผม
แยกกันใช่เพราะว่ารถ drift มันต้องแบบใช้เบรกมือแต่การ
ใช่ใช่ครับนะฮะ
แต่การครับพี่
อย่างโช้คอัพโช้คอัพช่วงลงช่วงล่างเราก็เป็นสูตร drift ที่เราทำมาหมดทั้งหมดสามารถ drift ได้จริงหมดเลยนะครับ
สามที่จริงหมดเลยครับพี่
ฮะ
แล้วเห็นที่ล้อแบบแบบนี่คือธรรมธรรมชาติของรถ drift ใช่ไหมที่ต้องเป็นแบบนี้
ใช่คือเวลารถเราเวลาเราเลี้ยวเยอะๆนะครับ
ครับ
ล้อล้อเนี่ยมันจะบานออก
อ๋อ
เราทำ camber เพื่อให้มันกลับมาตรง
ก็คือ ก็คือเอาไว้เป็นแบบว่าซูเปอร์เลี้ยว super angle
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม โอเคครับพี่
นะเพื่อให้มันเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวขอชม อาร์ บี ยี่สิบหก หน่อยครับพี่
ส่วน กางเกงในเออไม่ใช่ครับผม
<laughs> ครับผม
ใต้กระโปรง
เปิดใต้กระโปรงครับพี่ครับ
ใช่ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ อาร์ บี หก
อาร์ บี หก
นะครับตัวนี้
ก็คือตรงรุ่น
ตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็น สองพันหก นะครับ
สองพันหกครับพี่
ใช่นะครับก็จะมีลูกซิ่ง
ครับ
ก้านสูบ camshaft
ครับ
นะฮะถ้อยดีก็เป็น GReddy เทอร์โบ Precision นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักเอ่อหกร้อยม้า
อ๋อ หกร้อยม้า
ครับ
ก็คือคันนี้ใช้กล่องอะไรครับพี่
คันนี้ใช้กล่อง เอช เค เอส อยู่
เอช เอสอืม
ใช่ครับ
หกร้อยแรงม้าก็เหลือๆนะ
ครับครับ
เหลือๆแล้ว เหลือๆแล้ว
นี่ถือว่าเป็นยุคโบราณนะสมัยนี้มันก็จะแบบโอ้สวยงามขึ้นอีกนิดนึงนะครับอุปกรณ์ตกตรงตกแต่งครับ <laughs> ฮะ
อืมโอ้นี่ก็สวยแล้วครับพี่ นี่ <laughs> ก็สวยแล้วครับพี่ โอเคครับพี่ สำหรับภายใน คันนี้ก็ที่รถดิสต้องมีเนาะ
ภายในเน้นความเบาครับผมคันนี้ไม่ใส่เลยเลย
ในความเบา <laughs> บอกให้ใส่ด้วย
<laughs> ครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูเป็นไฟเบอร์
ไฟไฟเบอร์นี่เบามาก
อ่าครับ
ไปว่า
อ่า gearbox นี่เกียร์เป็นเกียร์ โอ เอส
เกียร์ โอ เอส
อืมเกียร์ โอ เอส เป็นเกียร์ โอ เอส กล่อง เอช เค
กล่องเอชเค
นะฮะ
เบรกมือ
ใช่ เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือที่มาจากเนคเตอร์พวงมาลัยกระบอกนี่โทษทีครับยืมไปใส่คันอื่นอยู่
อ๋อ อ่าสีจากคนอื่นอยู่ใช่ใช่ครับผม
อ่ายืมไปใส่คันอื่นอยู่ นะครับ
อันนี้เกียร์นี่เข้ามันแบบ H Saturn ไหมหรือว่าเป็น
เป็น ไอ ครับผมเป็น
เป็นเหมือน sequential เหรอ
ไอเป็นดึง sequential อย่างเดียวใช่ครับ
อ๋อ sequential อย่างเดียว โอเคครับพี่ สวยงามมากครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอไปร่วมแจมตรงนู้นหน่อย
ได้ได้ได้
ได้ ตรงนี้มีเห็นมีลูกศิษย์พี่รถเต็มเลย
อ๋อได้ได้ได้
ยังไงเดี๋ยว ครับสำหรับ episode นี้ต้องลาไปก่อนนะฮะ ก่อนอื่นนะขอบคุณพี่ปอนมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> ได้ทูดิฟเนาะ
ไดทูดิฟนะครับ
ติดตามอันนี้มีช่องทางเป็นเพจแฟนเพจไหมพี่
ได้ครับในเฟซ เฟซบุ๊กได้เลยนะครับ
Facebook ได้เลยเนาะโอเค ใครสนใจก็ติดต่อได้ทูดิฟได้เลยเนาะ
ครับ
ครับสำหรับ episode หน้าจะเป็นรถอะไรจะเจ๋งแค่ไหนนะคอยติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ